สี่พี่น้องเสือสิงห์กระทิงเต่านาผู้ถูกหลวงตาชุบเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดฝึกฝนร่ำเรียนสรรพวิชาอาคมจนกล้าแกร่งในที่สุดเวลาที่พวกเขาต้องออกตามล่าล้างแค้นคนที่ทำกับครอบครัวของพวกเขามันคืออิทธิพลเถื่อนผู้เกรียงไกร ในเมื่อต้องการที่จะล่าจอมมารก็ต้องใช้จอมมารหลวงตาจึงอนุญาตให้สี่พี่น้องออกล่าและกำราบคนชั่วให้สิ้นซาก ความระห่ำความระทึกความฮาจึงได้บังเกิดขึ้นเรื่องเล่าหลังไมค์บันเทิงขอเสนอ สี่พระกาฬมือปืนมหาประลัย ตรอกแคบๆทอดตัวยาวไปตามมุมตึกที่มืดสลัว ควันขาวโพลน ลอยอ้อยอิงเอื่อยออกมาจากท่อระบายน้ำส่งกลิ่นเหม็นแปลกๆเตะจมูก แสงไฟของบ้านเรือนส่องลอดหน้าต่างตกกระทบพื้นถนนเป็นระยะ เมื่อเงาของใครบางคนเดินผ่านไปอย่างไม่ใยดีเปลวแดงสว่างวาบตรงปลายบุหรี่ เผยให้เห็นใบหน้าของชายวัยกลางคนที่ขึงขัง ร่องรอยกร้านแดดส่งผ่านความรู้สึกสุขุมนิ่งงัน ควันสีเทาพ่นออกมาจากปากและจมูกในขณะที่ก้าวเดินตรงไปข้างหน้ายังแช่มช้าไม่ว่าสิ่งใดจะเคลื่อนไหวแต่เขาก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะก้าวเดินต่อไปโดยไม่ลังเลเป้าหมายที่จ้องมองคือซ่องนางโลมย่านตรอกใหญ่พลับ ชายหนุ่มเดินมาอยู่ตรงหน้าสถานเลิงโลกีในเวลาปิดทำการเขาสูดลมหายใจผ่านปลายยาสูบจนสุดปอดก่อนที่จะโยนมันทิ้งใช้เกือกขยี้และพ่นควันออกมาอย่างผ่อนคลาย สิงห์พนมมือกล่าวบนคาถาอยู่ในลำคอสี่ห้าคาบจากนั้นก็เป่าลมหายใจพรวดใจเข้าไปในรูกุญแจเสียงกึกกักของโลหะ ทำให้ชายร่างโปร่งยิ้มที่มุมปากสิงห์ค่อยๆแง้มประตูต้องเผยให้เห็นสภาพสถานเริงรมที่มืดสลัวประดับเต็มไปด้วยแสงไฟสีแดงสลับส้ม กลิ่นลอยฟุ้งจากเครื่องหอมต่างชาติทำให้ความรู้สึกผ่อนคลายเข้ามาเยือนผู้บุกรุกเขาเดินผ่านห้องโถงใหญ่เพื่อตรงไปยังบันไดสีแดงที่ทอดตัวยาวไล่ระดับไปสู่ชั้นสองของอาคารเสียงครวญครางของนางลมดังแว่วออกมาจากห้องชักชวนให้ขนลุกสั่น สิงสลัดความรู้สึกรบกวนสมาธิต่างๆออกจากจิตใจเขายังคงเดินเหยียบย่องผ่านพื้นไม้กระดานที่ลั่นเอียดอัดตามจังหวะของขาเตียง จากนั้นไม่นาน ชายร่างเพียวก็ล้วงเอาลูกซองแฝดตัดปลายซึ่งถูกซ่อนเอาไว้ในบั้นท้ายออกมาตรวจสอบกระสุนและปุ่มห้ามไกสิงค่อยๆเดินย่างสามขุมไปตามห้องต่างๆเพื่อเงี่ยหูฟังกิจกรรมยามดึกซึ่งตรงนั้นเอง ทำให้เขาพบกับเป้าหมายที่ตามหามาเนิ่นนาน สิงออกแรงถีบประตูไม้เก่าคร่ำคร่าเสียงดังลั่นเพื่อเป็นการข่มขวัญเหยื่อกระสุนเสียงกรีดร้องของหญิงงามซึ่งกำลังนั่งคร่อมร่างชายวัยกลางคนเป็นเหมือนเครื่องกระตุ้นให้สิงประเมินสถานการณ์ เฮ้ย เอ็งเป็นใครวะ ไม่มีการกล่าวตอบจากชายที่ชื่อสิงห์เขากดลั่นไกลใส่ร่างของเหยื่อที่กำลังนอนเสพสุขด้วยความแม่นยำ เสียงปืนและเสียงกรีดร้องของหญิงสาวดังลั่นท่ามกลางความเงียบงันสับสนของค่ำคืนและนั่นเองทำให้ห้องข้างๆเปิดประตูผังออกมาเพื่อค้นหาเหตุการณ์เฮ้ยพวกเรา ลูกพี่ถูกยิงเสียงของใครบางคนดังจ้าขึ้นท่ามกลางซ่องที่มีเพียงแสงสลัวและในวินาทีนั้นเอง กลุ่มชายที่เปลือยเปล่าก็พุ่งออกมาจากห้องซอยนับสิบพร้อมด้วยอาวุธครบมือนั่นไงมันอยู่นั่นเฮ้ยพวกเราฆ่ามัน ชายนับสิบหันกระบอกปืนพลางลั่นไกใส่สิงอย่างไม่ยั้งมือชายหนุ่มร่างเปรียวม้วนตลบเข้าหาที่กำบังพร้อมส่งกระสุนลูกซองออกไปเพื่อป้องกันตัวและนั่นก็ทำให้ลูกสมุน 2-3 คนกระเด็นกลิ้งตกบันไดไปอย่างไม่เป็นท่ามันฆ่าลูกพี่เราอย่าปล่อยให้มันหนีไปได้ชายเปลือยสาดกระสุนเข้าใส่ตู้ไม้ที่สิงยืนหลบอยู่ตะกัวหาใหญ่พุ่งเข้าหาเป้าหมายเดียวเศษไม้พุ่งกระจายไปพร้อมกับเสียงกรีดร้องโวยวายของหญิงงามนับสิบความโกลาหลวุ่นวายดังขึ้นจนยากเกินควบคุม และในอึดใจเดียวนั่นเองเสียงประหลาดบางอย่างก็พลันดังแหวกอากาศมาแต่ไกล เครื่องยนต์รถมอเตอร์ครอสดังลั่นสนั่นซอยชายกำยำที่สวมหมวกแคนเม็ดสงครามบิดคันเร่งพุ่งชนประตูไม้พังยับเยินพลางตะโกนจ้าเพื่อเรียกร้องความสนใจ ซึ่งในนาทีนั้นเองแสงสว่างจากดวงไฟรถวิบากก็สาดเข้ามาใส่ซ่องที่กำลังนองเลือดยูฮู มาแล้วเว้ยสิงห์ ข้ามารับเอ็งแล้วปัดโธ่เสือเอ็งจะมาเหมือนชาวบ้านเขาหน่อยไม่ได้หรือไงเฮ้ยระวังสิงห์กล่าวตำหนิเสือด้วยอาการไม่พอใจแต่ในพริบตาเดียวนั่นเองกระสุนนับสิบก็หันเหกลับไปหาชายหนุ่มร่างกำยำอย่างรวดเร็วเสือพุ่งกระโจนลงจากรถวิบากอย่างปราดเปรียวเขาม้วนหน้าราวกับพระเอกหนังไทยพร้อมกับชักปืน.45ประกับงาช้างสีขาวนวลสองกระบอกออกมาลั่นไกใส่กลุ่มชีเปลือยอย่างดุดัน กระสุนชุดใหญ่ลั่นตัดผ่านอากาศประทะร่างกลุ่มชายล้มหงายไม่เป็นท่า แล้วในวินาทีเดียวกันไอ้สิงห์ก็ส่งกระสุนลูกซองสั้นออกมาสองนัดติดต่อกัน เหล่าชายฉกรรจ์ที่มีมากกว่าแต่กระเจิงล้มระเนระนาดร้องโอดโอยแต่ก่อนที่ใครจะได้ง้างไกในนัดต่อไปเสียงรถคันโตก็ดังแว่วมาจากที่ไกลๆไอ้สิงห์เชิญเสด็จโว้ย พ่อเอ็งมาโน่นแล้ว เสือตะโกนลั่นก่อนที่จะวิ่งจั่นไปยกรถวิบากที่นอนเคเก้ควันขโมงเขาพยายามติดเครื่องจนหอบเหนื่อยแต่ก็ไม่มีสิ่งใดตอบสนองกลับคืนมาเฮ้ย ไม่ต้องแล้วไอ้พระเอก ถังน้ำมันมันรั่วหมดแล้วให้ตายเถอะวะ จะรออยู่หาพระแสงอะไรหนีเร็วเข้าสิงห์ส่งสายตาเอื้อมระอาพลางสายหน้าอ่อนใจให้ชายหนุ่มร่างกำยำ ทั้งสองวิ่งพรวดออกจากซ่องที่พังยับเยินแต่ไอ้เสือยังไม่วายชะลอตัวเพื่อหยุดแวะกล่าวทักทายน้องนางที่กำลังเก้อเขินพลางแนบอกหล่อนเพื่อหอมแก้มเอากำลังใจวันไหนว่างๆพี่จะแวะมาหานะจ๊ะโอ๊ยไอ้เสือไม่ใช่เวลามาทะลึ่งมือปืนมันแห่กันมาถึงแล้ว สิงห์โบกมืออันกว้างใหญ่ประทะเข้าตรงต้นคอของเสือเพื่อเป็นการเรียกสติจากนั้นเขาก็กระชากคอเสื้อลากหนุ่มเจ้าสำราญวิ่งบึงไปให้พ้นซอยมืด เสียงเครื่องยนต์ดังกระชั้นเข้ามาทุกขณะและอีกไม่กี่ก้าว ชายทั้งสองก็จะหลบพ้นเหตุการณ์ที่ชวนโกลาหลนี้ แต่นั่นกลับกลายเป็นความฝันลมๆแล้งๆเพราะในทันใดนั้นเองรถกระบะล้อโตสีดำบรรทุกชายฉกรรจ์เต็มคันรถก็พลันจอดลากล้อขวางทาง เอ้ยหยุด วางปืนลง เสียงคำรามลั่นของหัวหน้าใหญ่ดังผ่านอากาศพร้อมด้วยการเคลื่อนไหวว่องไวของเหล่าลูกน้องนับสิบปืนยาวและสั้นถูกส่องตามแสงไฟฉายดวงโตเพื่อเป็นการข่มขวัญมือปืนทั้งสอง และเพียงอึดใจเดียว เสียงทุ้มเข้มหน้าเกรงขามก็ตวาดออกมาอีกครั้ง วางอาวุธแล้วมอบตัวเดี๋ยวนี้ ข้าจะให้โอกาสเองแค่นับสามเสือและสิงห์มองหน้ากันอย่างลนลานพวกเขาทำท่าเหมือนสำนึกและพร้อมจะมอบตัวเพราะจนมุมเสร็จข้าละตามตัวพวกเองตั้งนานไม่คิดว่าจะจบเร็วขนาดนี้ <laughs> สามเฮ้ยอีชาติชั่ว ยังไม่ทันที่จะนับหนึ่งหัวหน้าหนวดงามก็บรรเลงเพลงกระสุนกราดเข้าใส่มือปืนทั้งสองยังเลือดเย็นแน่นอนว่าคนที่เหลือก็ลั่นไกหาไอ้สิงห์และไอ้เสือในพริบตาเดียวเช่นกันชายทั้งสองพุ่งเข้าหาที่กำบังด้วยความว่องไวและถึงแม้จะหลีกเลี่ยงการประทะเพียงใดพวกเขาก็จำเป็นต้องต่อสู้เพื่อปกป้องชีวิตไอ้ชั่วเอ้ย ข้าว่าแล้วเชียว โจรที่ไหนมันจะมีสัจจะวะปัดโธ่เว้ย ไม่สู้เราตายแน่ และในนาทีนั้นเองสิงห์ก็เริ่มนั่งสงบนิ่งพลางยกมือบริกรรมคาถาเสือที่นั่งข้างๆก็ทำตามอย่างใจเย็นทั้งคู่ขยับปากขมุบขมิบไม่นานจากนั้นก็พ่นลมไปทั่วร่างกายด้วยความช่ำชองต้องแบบนี้ทุกทีสินะ เอาไว้เสือบุกสิงห์และเสือลุกขึ้นยืนพลางออกวิ่งเข้าหากลุ่มชายฉกรรจ์นับสิบด้วยความองอาจและกล้าหาญปืนในมือพวกเขาแผดลั่นสวนกระสุนที่กราดส่องเข้ามายังไม่หวั่นเกรงด้วยความเชื่อมั่นในพุทธคุณชายฉกรรจ์ทั้งสองจึงวิ่งต่อไปเพื่อตีฝ่าหาทางหนีลูกสมุนฝ่ายตรงข้ามร้องโอดโอยแตกแถวแต่ด้วยจำนวนที่มีน้อยกว่าเสือและสิงห์จึงพลาดท่ากลมกระสุนจนต้องล้มกลิ้งไปเพราะความเจ็บปวดเช่นกัน เจ็บเป็นบ้าเลยจะรอดไหมวะเนี่ย จุกชะมัดคงจบตรงนี้แล้วสิท่าชายทั้งสองนั่งหมอบเอามือกุมท้องหลังรถเข็นเหล็กที่ถูกยิงเป็นรูพรุนเสื้อผ้าพวกเขาขาดวิ่นแต่ไม่มีเลือดไหลออกมาให้เห็นแล้วเพียงไม่นานเสียงกระสุนจากฝ่ายจีเปลือยที่วิ่งตามออกมาจากซ่องก็โหมกระหน่ำมาอีกทาง ตายซะเถอะพวกเองน้อย คิดจะมาแย่รังพ่อเลี้ยง จุดจบมันก็เป็นแบบนี้แหละวะเสียงหัวหน้ากลุ่มดังลั่นในขณะที่เสียงกระสุนก็สาดล้อมมาทุกทางเสือและสิงห์ที่นอนหมอบติดพื้นด้วยความสิ้นหวังได้แต่รอความตายเข้ามาเยือนด้วยกำลังที่ต่างกันนับสิบเท่าพวกเขาจึงทำได้แค่เพียงยิงโต้ตอบเป็นบางครั้งเพื่อประคองสถานการณ์ ในจังหวะนั้นเองสิ่งที่พวกเขาไม่อยากพบเจอก็มาถึงไอ้สิงห์แย่แล้ว กระสุนข้าเหลือแค่ตับเดียวบรรลัยแล้วสิวะ ของข้าเหลือแค่6 นัด ชายทั้งสองหน้าซีดเจือนเพราะถึงแม้จะมั่นใจในความหนังเหนียวแต่ก็คงไม่สามารถต้านทานชายนับสิบได้อย่างแน่นอนกลุ่มชายฉกรรจ์ที่รายล้อมเข้ามาทั้งซ้ายขวาต่างโหมโจมตีไม่หยุดมือและเหมือนจะเป็นวินาทีสุดท้ายของเสือและสิงห์นั่นเองเสียงของอะไรบางอย่างก็ดังลั่นฝ่าความมืดมาแต่ไกล เพลงทูลทองใจ เฮ้ย ไอ้เต่านาเสือและสิงห์จ้องหน้ากันด้วยแววตาเป็นประกายเพราะในความมืดนั้นมีเสียงดนตรีมาจากวิทยุทรานซิสเตอร์ ดังกระหึ่มแทรกมาพร้อมกับเสียงเครื่องยนต์ เพลงมนต์เมืองเหนือของศิลปินยุคตำนานอย่างทูลทองใจคือเพลงที่เต่านา น้องชายคนสุดท้องของเสือและสิงห์นิยมชมชอบเป็นชีวิตจิตใจ และในทันใดนั้นเองรถจิ๊บวิลลี่คันโตก็พุ่งทะยานฝ่าตรอกแคบๆมาด้วยความเร็วสูง ไอ้กระทิง <laughs> ต้องแบบนี้สิวะเสือแหกปากหัวเราะลั่นในขณะที่กระทิงน้องชายต่างมารดากระหน่ำยิงเหล่าชายฉกรรจ์ด้วยปืนกลทอมสันจนสนั่นหวั่นไหว ด้านเต่านาที่บังคับพวงมาลัยก็หักหัวรถพุ่งชนนักเลงทั้งหลายจนแตกกระเจิงไม่เหลือชิ้นดีและกว่าที่ชายเหล่านั้นจะตั้งสติได้เสียงกระทิงก็แผดปากดังเรียกพี่ชายทั้งสอง จะรอกู้ภัยมาเก็บศพหรือไง รีบขึ้นรถมาสิวะปะโทสิงห์และเสือได้สติก็พลันทะลึ่งตัวกระโจนพรวดขึ้นท้ายรถอย่างว่องไว เต่านาไม่รอช้าเร่งเครื่องจนล้อหมุนติ้วส่งควันขาวพลางเอื้อมมือเพิ่มเสียงวิทยุให้ดังเร้ายิ่งกว่าเดิมกระทิงที่ยืนอยู่ข้างคนขับก็บรรจงกราดเล็งกระสุนใส่ชายฉกรรจ์ทั้งหลายอย่างไม่ยั้งมือเฮ้ยพวกเรายิงต่อไป อย่าให้มันหนีไปได้ ชายผู้นำกลุ่มยังคงกลสั่งการต่อไปอย่างเร่งร้อนแต่ตอนนี้เหล่าชายฉกรรจ์นับสิบ ต่างพากันหลบคมกระสุนของผู้หลบหนีโดยไม่สนใจคำสั่งของผู้เป็นหัวหน้าแม้แต่น้อย และก่อนที่จะจากกันไปในค่ำคืนนี้ เต่านาชายร่างอ้วนก็ส่งมอบของขวัญสุดพิเศษเพื่อสร้างความประทับใจไม่รู้ลืม ไอ้เต่านาเอ็งทำบ้าอะไรนะ เต่านาต้มแซ่บเฮ้ยไอ้เสือไอ้กระทิงหมอบบุ้ย สิงตะโกนลั่นเพื่อเรียกสติน้องชายทั้งสองให้หมอบชิดติดตัวรถเพราะขณะนี้เต่านาพูดน้อยเริ่มยิ้มพลางขยับมุมปากที่กำลังคลายสลักระเบิดมือ 4-5 วงทิ้งลงพื้น ซึ่งนั่นหมายความว่าความบรรลัยกำลังจะมาเยือนในไม่ช้า เสียงแผดกัมปนาทของลูกระเบิดเกลี้ยงพวงโตส่งให้ซอยซ่องที่มืดสลัวพลันสว่างวับและเต็มคลุ้งไปด้วยฝุ่นควันสีหมอกมัวเครื่องยนต์จิ๊บวิลลี่พุ่งเพ่นฉิวตัดถนนที่ทอดยาวพร้อมด้วยเสียงหัวเราะร่วนของชายทั้งสี่และวีรกรรมนี้คงเป็นที่กล่าวขานกันไปอีกนาน แสงแดดยามเช้าส่องผ่านรูแคบๆของหน้าต่างสาดต้องใบหน้าเสียงกรนดังสนั่นของเต่านา สร้างความรำคาญให้ชายหนุ่มที่นอนคูตัวอยู่ข้างๆจนเกินทนชายร่างใหญ่ตื่นจากการพักผ่อนยังไม่ได้ตั้งใจและนั่นก็เป็นนาทีสุดท้ายที่ใครๆจะได้นอนหลับเช่นกัน ปะโถเฮ้ย รำคาญจริงเว้ย ตื่นไอ้เต่านาตื่นสิเว้ยโอ้ยเอ็งจะแหกปากหาอะไรไว้เสือ ไอ้เต่านามันกรนยังดังไม่พออีกเหรอ นั่นสิ ข้ากำลังฝันดีอยู่แท้ๆ สิงห์ส่งสายตาพลางตำหนิการโวยวายของเสือด้วยอารมณ์หัวเสีย ด้านกระทิงทำท่าทางกอดจูบหมอนข้างถึงกับขยี้หัวรุนแรงเพราะกำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม ถึงแม้ชายทั้งสามจะเอะอะเพียงใดได้ไอ้เต่านาชายร่างอ้วนก็ยังไม่ตื่นและกรนต่อไปอย่างสบายใจแน่นอนว่าเพียงพริบตาเดียวฝ่าเท้าทั้งสามข้างก็ประทับร่างของเต่าน้อยน้องสุดท้องอย่างภาคภูมิ ตื่นเว้ยเต่าตื่นเว้ยไฟไหม้แล้วตื่นสิ ให้มันไหม้ไปเถอะ ขอนอนต่อแป๊บนึงนะ ชายทั้งสามถึงกับทำตาลอยเพราะน้องขี้เซาไม่มีอาการยินดียินร้ายจากการรุมยำแต่อย่างใดและก่อนที่ใครจะได้จัดการสิ่งใดต่อไปเสียงไม้เท้ากระทบพื้นพร้อมเสียงกระแอมไอของชายสูงวัยพลันก็ดังแว่วอยู่ตรงหน้าประตูสิงห์เสือและกระทิงยืนนิ่งตัวแข็งทื่อพลางส่งสายตาให้กันราวกับรู้ความในเหงื่อเม็ดเคืองไหลโซมใบหน้า ทั้งที่อากาศยังไม่ร้อน ชายทั้งสามพยายามใช้เท้าเขี่ยให้เต่านาตื่นขึ้นมารับรู้ความจริง แต่ในทันใดนั้นเอง ประตูไม้บานใหญ่ก็ถูกเปิดผางออกมาพร้อมร่างของชายชราหัวล้านเตียน หลวงตา นมัสการขอรับ สิงห์พี่ชายคนโตยกมือไหว้ภิกษุชราด้วยความเคารพยำเกรงด้านเสือและกระทิงก็ไม่รอช้ารีบทำตามเพื่อแสดงความนับถืออย่างสุดหัวใจ เมื่อคืนพวกเองไปไหนมาเฮ้ยเต่านะ เสียงหลวงตาใหญ่เข้มผิดอายุจนทำให้ชายทั้งสามต้องสะดุ้งเฮือกเพราะคำถามที่หลวงตาเอ่ยถามน้องชายที่กำลังหลับย่อมไม่ได้รับคำตอบใดๆกลับคืนมา แต่นั่นอาจทำให้พวกเขาเดือดร้อนไปตามๆกัน ไม่ได้ไปไหนมาจ้ะพวกเราก็อยู่ที่นี่แหละจ้ะหลวงตา เฮ้ยเต่านา พี่ชายทั้งสามสะดุ้งโหยงอีกครั้ง เมื่อเห็นเต่านายืนนิ่งตัวตรงราวกับไม่ได้ลุกขึ้นจากที่นอนเขาตอบคำถามด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกักตามประสาคนพูดน้อยและนั่นก็กลับทำให้ไอ้สิงห์ผู้เป็นพี่ใหญ่เริ่มเดือดเนื้อร้อนใจขึ้นเป็นทวีพวกเอ็งแน่ใจนะ หลวงตาเร่งเสียงซ้ำเพื่อเป็นการเค้นความจริงชายทั้งสี่ยืนลนลานได้แต่พากันพยักหน้ารับคำแต่ไม่ทันที่จะพูดสิ่งใดออกไปหลวงตาก็โยนเศษปลอกกระสุนทองเหลืองลงบนพื้นพลางยกไม้เท้าขึ้นมากระชับถือไว้ในมือ แล้วนี่มันอะไรรถของเอ็งไปถูกผึ้งต่อยจนเป็นรูพรุนหรือยังไงข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปมีเรื่องกับใคร ภิกษุชราตวาดด้วยความขุ่นเคืองและในทันทีที่หลวงตาเดินออกจากห้องนั้นไป เราสี่พี่น้องก็พากันวิ่งกรูตามหลังภิกษุไปอย่างรวดเร็ว หลวงตา หลวงตาจ๋า พวกเราผิดไปแล้ว ฉันรู้ว่าที่ทำไปมันไม่เหมาะสม โปรดลงโทษฉันคนเดียวเถอะจ้าโอ้ยไม่ได้หรอกฉันก็ผิดด้วย หลวงตาเชิญทำโทษฉันด้วยคนนะสิงห์และเสือยืดอกรับผิดพร้อมที่จะให้ภิกษุชราทำโทษตามความเหมาะสมแต่ไม่นานกระทิงชายหนุ่มผู้ปราดเปรียวก็เสนอตัวเพื่อรับโทษด้วยอีกคน ไม่ได้พี่สองคนไม่ต้องมารับผิดแทนทั้งหมดให้ฉันถูกลงโทษไปพร้อมกันเถอะ ชายทั้งสามยืนนิ่งหวังให้หลวงตาลงโทษให้สาสมกับสิ่งที่กระทำ แต่ในทันใดนั้นเองภิกษุชราหันกลับมาพร้อมแววตาเปล่งประกาย รู้ตัวก็ดีแล้ว ยังไงซะเองสี่ตัวก็ต้องได้รับการลงโทษที่เด็ดขาด หลวงตาจะตีฉันด้วยหรือจ๊ะ ฉันยังไม่ได้ขอรับโทษเลย โอ๊ยไอ้เต่าหัวหด เอ็งละตัวดีเลย โกหกข้าไม่พ้นหรอกหลวงตายิ้มมุมปากพลางหักข้อมือกวัดแกว่งไม้เท้าเคาะหัวเต่านา จนร้องเสียงหลงพี่ชายทั้งสามที่ยืนมองก็ได้แต่กดขำเพราะไม่อยากโดนหนักไปกว่านี้ชายฉกรรจ์ทั้งสี่นายยืนเรียงหน้ากันที่กุฏิ หลวงตาคว้าไม้หวายแช่เยี่ยวขนาดนิ้วมือมากำเอาไว้พลางสวดกรนคาถาสี่ห้าขับจากนั้นไม่นานก็บรรจงหวดใส่หลังหนุ่มทั้งสี่ด้วยความเมตตา โอ้ โอ้เบาๆหน่อยสิหลวงตา หลังจะขาดแล้วเนี่ยโอ้ย หลวงตาจ๋าฉันน้องสุดท้องนะอย่าตีแรงแบบนี้สิ โอ้โห โอ้ยอมแล้วจ้ะ วันหลังจะไม่เกเรแล้วจ้ะหลวงตาเสียงของเสือกระทิงและเต่านาดังลั่นลานวัด มีเพียงเสียงที่ยืนกอดอกรับการลงโทษอย่างเด็ดเดี่ยวและอดทน และเมื่อภิกษุราดน้ำสีเหลืองอำพันชโลมไหวเสียงกรีดร้องที่เจ็บปวดทรมานก็พลันดังขึ้นในทันทีที่มันสัมผัสแผ่นหลัง โอ้ย โอ้ยโอ้ย พอแล้วจ้ะหลวงตา ฉันจะไม่นำน้องๆไปก่อเรื่องอีกแล้วจ้ะโอ้ย เจ็บ เจ็บเหลือเกิน หลวงตายั้งมือในขณะที่ชายทั้งสี่นั่งก้มหน้าทรุดเข่าอยู่กับพื้น แผลหัวแตกแดงเป็นเส้นบนแผ่นหลังทอดยาวอยู่ระหว่างรอยสักที่เต็มไปด้วยอักขระโบราณและภาพสัตว์หรือตัวละครที่สื่อความหมาย ทั้งยันพ่อแก่ฤาษีและเก้ายอดที่อยู่บนหลังของสิงห์ยันเสือหัวขาดเกราะเพชรที่อยู่บนหลังของเสือยันลิงลมและหนุมานคลุกฝุ่นที่ทาบหลังของกระทิง อีกทั้งยันมหาอุดและพญาเต่าเรือนซึ่งเต่านาเป็นผู้ครอบครองศิษย์ทั้งสี่ก้มกราบหลวงตาผู้เป็นอาจารย์พลางสะอื้นน้ำตาซึมด้วยความสำนึกผิด น้ำมันว่านที่หลวงตาเททารักษาแผล สร้างความเจ็บปวดทรมานอยู่ไม่น้อย กว่าจะตั้งหลักยืดตัวนั่งได้ ก็ผ่านเวลาไปเกือบครึ่งวันและเมื่ออาการสงบลงภิกษุชราก็เดินปรีเข้ามาพร้อมด้วยท่าทีและวาจาที่เปลี่ยนไปจากภิกษุที่ดูเข้มขรึมบัดนี้กลายเป็นหลวงตาผู้ใจดีอย่างที่พวกเขาคุ้นเคย ความแค้นคือเพลิงที่ไหม้ใจ มนุษย์พึงดับแค้นด้วยปัญญาไม่ใช่กำลัง ชายทั้งสี่ก้มกราบหลวงตาที่เดินเข้ามาเยี่ยมแผลและกล่าวธรรมสายตาที่อ่อนโยนสร้างความสบายใจให้เหล่ามือปืนสี่พี่น้อง ไม่นาน การสนทนาที่ผ่อนคลายก็ก่อตัว หลวงตารู้ว่าพวกเองมีความแค้นต่อโยมสน แต่ไม้จิกจะไปงัดไม้ตุงได้อย่างไร ในเมื่อพวกเองมีแต่ความแค้นไม่มีปัญญา เกิดพลาดพลั้งถึงแก่ชีวิตขึ้นมาจะทำยังไง หลวงตากล่าวด้วยเหตุผลจนทำให้ชายทั้งหลายไร้ข้อโต้เถียงอำนาจพุทธคุณทั้งหลายย่อมมีวันเสื่อมคลายหากคนเราไร้สติ บันไดดวงเหมาะเคราะห์ร้ายก็เท่ากับตายไปแล้วครึ่งตัวขอบคุณหลวงตาที่เป็นห่วงนะขอรับ แต่เมื่อคืนพวกเราปล่อยผ่านไปไม่ได้จริงๆได้ข่าวว่าลูกสมุนของพ่อเลี้ยงสนจะไปเที่ยวซ่อง ฉันกับน้องๆก็เลยคิดแผนไปเด็ดปีกมัน แล้วเป็นยังไงล่ะไอ้ลูกลิงทั้งหลายเกือบตายขอรับ <laughs> อ้าวไม่ขำหรอ ชายทุกคนหันกลับไปมองไอ้เสือด้วยแววตาเอือมระอา ทั้งนี้หากกระทิงและเต่านามาช่วยไม่ทันแผนการทั้งหลายก็คงจบสิ้นไปพร้อมกับลมหายใจ สิงห์ยิ้มเจือนก่อนที่จะกราบขออภัยหลวงตาอีกครั้ง เป็นเพราะพวกเราวางแผนกันไม่ดีอีกทั้งไม่ได้ศึกษาทางหนีที่ไล่ให้ชัดเจนแต่เหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก แล้วอีกอย่างวันนี้ พวกเราจะขอกราบลาหลวงตาเพื่อที่จะไปทำภารกิจแก้แค้นให้สำเร็จ โดยที่ไม่ต้องเดือดร้อนหรือพาดพิงถึงหลวงตานะขอรับ หลวงตาเองก็มีส่วนผิด ที่ไม่ได้ห้ามปรามพวกเอง มิหนำซ้ำ ยังคอยสนับสนุนต่างๆนานา เพราะบางครั้งธรรมะก็ไม่ได้ชนะมารเสมอไป พวกเองรู้ชาวบ้านรู้ ทุกคนรู้ว่าพ่อเลี้ยงสนไม่ใช่คนดี เมืองทั้งเมืองนี้ตกอยู่ใต้อำนาจของเขา ทั้งยาทั้งซ่องทั้งบ่อน รวมไปถึงอาชญากรรมยิบย่อยต่างๆล้วนเกี่ยวพันกับพ่อเลี้ยงทั้งสิ้น เอาเป็นว่าหลวงตาจะไม่รั้งพวกโยมเอาไว้ก่อนแล้วกัน หลวงตากล่าวด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยแต่เพียงไม่นานกลับดีดตัวตรงคล้ายกับว่าลืมบางสิ่งบางอย่าง เกือบลืมไปซะสนิท ไหนๆก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว มาหลวงตาจะปลุกเสกพุทธคุณเพื่อให้พวกเองแคล้วคลาดปลอดภัย ไอ้มือปืนฟันน้ำนมเฮ้ยภิกษุชรากล่าวพลางยิ้มเปื้อนน้ำตา เพราะชายหนุ่มทั้งสี่คือเด็กกำพร้าที่แกชุบเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก หลวงตาจ้องมองมือปืนทั้งสี่ด้วยความเอ็นดูและห่วงใย ไม่รู้ว่านานแค่ไหนกว่าจะได้พบกันใหม่อีกครั้ง เสือสิงห์กระทิงและเต่านา โผเข้าโอบกอดหลวงตา พลางร้องไห้ระงมด้วยสำนึกในบุญคุณ และก่อนที่จะอาลัยไปมากกว่านี้หลวงตาจึงหยิบมีดหมอพร้อมมัดหญ้าคาในอ่างน้ำมนต์มาบริกรรมคาถาร่ายยาว ใบมีดสีดำสนิมเกาะถูกวางจรดกลางกระหม่อมของชายทั้งสี่ทีละคนอาการสั่นสะท้านเริ่มเกิดขึ้นในทันที ที่บทบาลีเร่งเร้าเข้าจังหวะสิงห์ลุกขึ้นยืนทำท่าทางคล้ายชายชราหลังค่อม ค้ำตัวด้วยไม้เท้าเสือก้มตัวต่ำสี่ขากลคำรามอยู่ในลำคอ กระทิงที่สักดิ่งลมอาศัยจังหวะที่แรงครูกระทบลำตัวรีบกระโจนเพ่นผลแผ่วไปมาราวกับลิงส่วนเต่านาก็ได้แต่นั่งเคี้ยวลิ้นสงบนิ่งเชื่องช้าไม่ยินดียินร้ายในสิ่งใด อาการนี้คงอยู่เนิ่นนานจนบทสวดเริ่มจะลอตัวน้ำมนต์และน้ำมันงาถูกตวัดพรมร่างกายชายทั้งสี่ให้คลายทุเลา เสียงหอบเหนื่อยของใครบางคนทำให้รู้ว่าทุกอย่างยังคงปกติ เพียงแต่ควบคุมร่างกายไม่ได้เท่านั้นเอง เพราะนรกมันไม่น่าพิสมัย ก็เห็นจะมีแต่มารเท่านั้นที่ปราบมารได้ ขอให้พวกเองโชคดีมีชัย วาสนาเรามีคงจะได้พบเจอกันใหม่ เจริญพร หลวงตากล่าวลาตัวแสบทั้งสี่ด้วยความอาวรณ์และเดินลับหายเข้าไปในกุฏิทั้งนี้หากพวกเขาอยู่ที่นี่ต่อไปอันตรายทั้งหลายก็คงจะไม่พ้นหลวงตาเป็นแน่ชายฉกรรจ์ก้มกราบอย่างสำนึกอีกครั้งก่อนที่จะลุกไปเก็บข้าวของเพื่อออกเดินทางก่อนเที่ยงวันแล้วนี่เราจะไปไหนกันดีไว้สิง ช่วยบอกข้าหน่อย เสือเอ่ยถามด้วยความงุนงงเพราะไม่มีแผนการใดๆถูกวางเอาไว้เลย สิงห์ก็เงยหน้าพลางจับไหล่น้องๆด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราพี่น้อง ก็จะต้องแก้แค้น และช่วยฟื้นฟูสังคมให้กลับมาดีขึ้นอีกครั้งให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นยังไงไอ้พ่อเลี้ยงสน มันจะต้องสิ้นชื่อในศักราชนี้สิงห์กล่าวปลุกใจพี่น้องก่อนที่จะแบกกระเป๋าสัมภาระโยนใส่ท้ายรถจิ๊บเตรียมเดินทาง ไอ้สิงห์ข้าถามว่าจะไปไหน ช่วยบอกพิกัดหน่อยจะได้ไหมปะโท โทษทีว่ะ วันนี้เราจะต้องไปบุกทลายบ่อนไอ้โจร500นั่นไปเว้ยอย่าเสียเวลา พี่ใหญ่กล่าวด้วยความมุ่งมั่นโดยที่เสือและกระทิงต่างพากันชัยโยโห่ร้องเป็นการใหญ่แต่แล้วเพียงไม่นานเสียงอึดอัดของเต่านาก็พลันดังขึ้นมาจากทางด้านหลัง โอ้ย จะไปไหนก็ได้ แต่ตอนนี้หิวแล้วล่ะ เสือสิงห์กระทิงหันกลับไปมองเต่านาหนุ่มอ้วนกลมก่อนที่จะหันมามองหน้ากันเองและหัวเราะร่วนออกมาด้วยความขำตัวเอง จริงด้วย นี่พวกเรายังไม่ได้กินอะไรเลยนี่หว่า เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดหากมีตรงไหนผิดพลาดประการใดหลังไมค์บันเทิงและทีมงานกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบรับฟังเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลังไมค์บันเทิงและทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้เราก็จะนำความสุขมาส่งมอบให้เป็นเช่นเคยสำหรับวันนี้หลังไมค์บันเทิงและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ